สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ที่นานๆมาทีหนึ่งนะครับ กับซีรีส์น่าเล่นไหมเนี่ย ซีรีส์รีวิวแบบสั้นๆ หลังจากที่ได้ไปทดลองเกมมาครับ และสำหรับวันนี้เรามาว่ากันด้วยเกมที่เพิ่งเปิดให้ทดสอบ beta ในช่วงที่ผ่านมากับรถไฟกาแล็กซี่ Honkai Star Rail จากค่าย Hoyoverse กับคำถามที่สำคัญว่า Honkai Star Rail น่าเล่นไหมเนี่ย จะว่าไปผมเชื่อว่าทุกท่านที่เป็นสายเกมมือถือเนี่ย ก็คงจะเคยได้ยินชื่อเกมอย่าง Genshin Impact หรือว่า Honkai Impact Third กันมาแล้วนะครับ โดยตัวเกมเนี่ยมาจากค่าย miHoYo ที่ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนชื่อไปเป็น Hoyoverse ครับ มาพร้อมสโลแกน Otaku Save the World ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล่นๆนะครับ แต่ว่าจิตใจในการทำเกมของค่ายนี้นี่เขาเต็มเปี่ยมกันเลยทีเดียวฮะสำหรับเกม Honkai Star Rail เกมใหม่จากค่าย Hoyoverse ว่าด้วยเรื่องราวของรถไฟ Astral Express ที่ท่องไปมาระหว่างกาแล็กซี่ได้ มาพร้อมกับเหล่านักสำรวจบุกเบิกที่ทำหน้าที่สำรวจ เรียนรู้ ก่อตั้ง และเชื่อมต่อหมู่ดาวต่างๆ เข้าด้วยกัน พร้อมทั้งตามหา Stellaron วัตถุลึกลับที่มีพลังอำนาจนำภัยพิบัติสู่โลกต่างๆ และไขความลับของเหล่าทวยเทพดาราที่มีพลังคุมความเป็นไปของจักรวาล ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นตัวละครปริศนาที่ถูกสร้างขึ้น โดยมี Stellaron สถิตอยู่ในร่าง ออกเดินทางร่วมกับรถไฟ Astral Express ข้ามหมู่ดาวต่างๆ เพื่อสำรวจและก็ตามหาตัวตนของตนเองครับ มาทางด้าน gameplay กันบ้าง ถ้าจะให้ใช้คำจำกัดความที่ชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นเกมแนว JRPG ครับ เป็นการบังคับแบบ Turn Based ที่เราจะเลือกทีม 4 คนออกสำรวจแล้วก็สู้กับศัตรู รูปแบบการสำรวจก็จะเป็นแนว RPG ดั้งเดิมเลยนะครับ ก็คือจะเป็นแผนที่corridor ต่อ corridor ห้องต่อห้อง ไม่ได้เป็นแนว Open World แบบ Genshin ฝั่งการต่อสู้นั้นตัวละครแต่ละตัวก็จะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ท่าที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งส่งผลต่อการโจมตีศัตรู ถ้าเกิดว่าโจมตีชนะทางเนี่ยก็จะทำความเสียหายต่อเกจจุดอ่อน เมื่อตีจนเกจแตกแล้วศัตรูก็จะได้รับผลกระทบตามธาตุนั้นๆครับ เช่น น้ำแข็งจะทำให้โดนแช่แข็ง หรือว่าธาตุลมจะทำให้โดน damage ต่อเนื่องทำให้ต้องคิดกันตั้งแต่ช่วงจัดทีมเลยล่ะครับ การโจมตีหลักๆ ก็จะมี 2 แบบนั่นก็คือการโจมตีปกติ แล้วก็การโจมตีแบบใช้ skill พิเศษ ซึ่ง skill แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันมีทั้ง buff ทำ damage หมู่ หรือว่าทำ damage เดี่ยวแบบแรงๆ แต่การจะใช้งานได้นั้นคือจะต้องตีธรรมดาเพื่อเก็บลูกพลังก่อนนะครับ และจุดเด่นใหญ่ของหมวด Combat นี้นั่นก็คือท่า Ultimate ครับ ที่จะมาพร้อมกับแอนิเมชันสวยๆ ณ จุดๆนี้เนี่ยถือว่าแต่ละตัวทำแอนิเมชันออกมาได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงการใช้ท่า Ultimate แต่ละท่า ก็ถือได้ว่า Impact ต่อเกมสูงพอสมควรครับ สำหรับท่านที่คิดว่าเกมมันจะช้ายืดยาดไม่ทันใจไอ้นี้ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีระบบความเร็วแบบคูณ 2 ทำให้แอนิเมชันจบไว หรือในเมื่อมันเกมมือถือใช่ไหมครับ มันก็มีโหมด auto โจมตี เพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถเปิดเครื่องค้างเอาไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้ ช่วงการสำรวจครับ ด้วยความที่เป็นห้องต่อห้อง ก็จะมาพร้อมกับ element การสำรวจแบบ Metroidvania ที่เราสามารถสำรวจพื้นที่ต่างๆ แล้วก็เปิดทางลัด ให้เราเนี่ยกลับมาได้ง่ายขึ้น มีจุดวาร์ปแล้วก็เติมเลือดได้ทำให้การสำรวจทำ quest ในพื้นที่ที่เคยสำรวจมาแล้วนั้นเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นครับ พร้อมกับจุดวาร์ปนี้ก็ยังเป็นจุดเติมเลือดด้วยทำให้การสำรวจไม่มีสะดุด ในโหมดสำรวจนี้เองครับ ที่ Honkai Star Rail ก็จะมี puzzle เล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่แก้ puzzle ที่พื้น หรือว่าการโจมตี เพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถปลดล็อกหีบสมบัติต่างๆ ได้ และในแผนที่นี้เองที่เราจะเจอกับศัตรู เลือกนะครับว่าจะเดินหนี หรือว่าจะเข้าโจมตีศัตรูก่อนก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้ skill เพื่อเอา buff แล้วก็โจมตีท่าที่ชนะทาง เพื่อทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในตอนที่เราเข้าฉากต่อสู้นะครับ มาถึงส่วนความเป็นเกมกาชากันบ้างดีกว่าครับ Honkai Star Rail เป็นเกมกาชาใช่ไหมครับ ตัวละครใหม่ๆเนี่ยจะได้จากการผ่านเนื้อเรื่อง แต่ก็นั่นแหละครับ ตัวละครแถมมักจะเป็นตัวละครที่มี rarity ต่ำ ดังนั้น กำบัตรของคุณไว้ให้แน่น เพราะว่าการจะได้ตัวละครใหม่ๆ มาใช้งาน มันก็ต้องหมุนกาชาออกมาครับ โดยกาชาจะไขออกมา 2 แบบนั่นก็คือ ตัวละครแล้วก็กรวยแสง ฝั่งตัวละคร Rarity 4 ดาวหลายตัวก็ใช้งานได้เลย แต่ว่าอันนี้ไม่รู้นะครับว่าพอเปิดเกมไปนานๆแล้วจะมีตัวละคร OP OP โผล่มาทีหลังไหม แต่จากที่เล่นในช่วงของ CBT ครับ ตัวละครสี่ดาวก็เรียกได้ว่าเพียงพอแล้วสำหรับการผ่านเนื้อหาหลักๆ แล้วก็หลายๆตัวครับ ก็ยังเป็นตัวที่มี buff ดีๆ ด้วย ในส่วนของตัวละครระดับ 5 ดาว ก็เรียกได้ว่าโอเคครับ ตัวมัน 5 ดาว Rarity สูงกว่า พลังโจมตีหลาย ๆ ตัวก็ถือได้ว่าแรงแล้วก็มีผลต่อเกมพอสมควรเลยครับ ในขณะที่ฝั่งของกรวยแสงเนี่ย Light Cone ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ให้ตัวละครสวมใส่ ถ้าเกิดตรงสายก็จะได้ buff พิเศษขึ้นมาด้วย Rate เท่าที่ดูตอนนี้เนี่ยยังเรียกได้ว่าปราณีกันนะครับ ระดับ 50 หมุนก็การันตี 5 ดาว 1 ตัวแล้วล่ะฮะ ถ้าเกิดว่าเปิดได้ตัวซ้ำก็มาอัพความสามารถให้กับตัวละครเดิมได้ คล้ายๆกับระบบหมู่ดาวของเกนชิน และด้วยความที่มันเป็นเกมออนไลน์นี่เองครับ จุดที่จะทำให้ผู้เล่นได้ดื่มด่ำมากที่สุดนั่นก็คือ การฟาร์มของทำ Character Progression นั่นเอง มีระบบการฟาร์มของ Up EXP แล้วก็ระบบ Relics ที่เหมือนกับ Artifact ของ Genshin ด้วยนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมี 6 ชิ้น ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะสาธุกาชาแล้วยังต้องสาธุ Relic ให้ออกมาตรงสายด้วยล่ะครับ โดยรวมๆแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเกมแนว JRPG ที่ออกมาเป็นออนไลน์ได้ดีเกมหนึ่งเลยทีเดียว จากที่เล่นมาตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงของ CBT มันก็จะจบแค่ดาวแรกเท่านั้นนะครับ ที่ความลับต่างๆเนี่ยมันกำลังค่อยๆเปิดเผยออกมา ในมุมของผมเองครับ คิดว่าด้วยความที่เป็นเกมที่ผลิตจากค่าย Hoyoverse เนี่ยเราไม่น่าจะผิดหวังกับเนื้อเรื่องในเกมสักเท่าไหร่ การออกแบบตัวละคร จัดเต็มครับ ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็นิสัยของตัวละครนั้นๆ คงจะต้องมีตัวละครใดตัวละครหนึ่งแน่ๆครับ ที่กลายมาเป็น waifu หรือว่า husbando ของคุณ และด้วยความที่เกมค่ายนี้เราไม่ต้องกังวลเรื่องของระบบ Competitive หรือว่า PVP กันเลยครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่เกมค่ายนี้เขาไม่ทำกันนะฮะ หรือว่าจะไม่เน้นเท่าไหร่ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นแบบเพลินๆได้โดยไม่ต้องไปแข่งกับใคร ส่วนที่ยังน่ากังวลคือในอนาคตครับ จะมีการเพิ่มระบบ Co-op หรือว่าอะไรขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยสิครับ เพราะตอนนี้เนี่ยยังแอบเสียดายว่ามันเป็นเกมออนไลน์ทั้งที แต่ว่าเหมือนว่ายังไม่ค่อยมีระบบอะไรที่เราสามารถไป Co-op กับเพื่อนได้ แต่ก็ อย่างที่ว่านะฮะ เนี่ยมันเป็นแค่ช่วง close beta เท่านั้นสำหรับทุกท่านก็ลองพิจารณากันดูได้ละครับ เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของเราในวันนี้กับ Honkai Star Rail น่าเล่นไหมเนี่ยยังก็ตามนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกัน ถ้าจะเป็นการไม่รบกวนเกินไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดวิดีโอแนวนี้ที่สัญญาว่าจะทำเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ และยังไงก็ตามเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ